ผู้ประกอบการธุรกิจเหมืองแร่ที่จังหวัดลพบุรีครับเขาจัดตรวจสุขภาพเอ็กซเรย์ปอดให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณโดยรอบเหมืองแร่นะครับในรัศมีไม่น้อยกว่า 1 กิโลเมตรครับพร้อมทั้งมีการแจกถุงยังชีพเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ครับ ที่วัดถ้ำเต่าสามัคคีธรรมหมู่ที่ 1 ตำบลโคกตูม อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับ นายโกวิทจุลพันธ์ ผู้แทนจากบริษัทแซนแอนด์ซอยจำกัดนะครับ พร้อมด้วยคุณปิติ อมรพัชระผู้แทนบริษัท Rock Mining Thailand จำกัดครับ จัดกิจกรรมตรวจสุขภาพเอ็กซเรย์ปอดให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่โดยรอบเหมืองแร่นะครับ ในพื้นที่ตำบลโคกตูม รัศมีเนี่ยก็สักประมาณ 1 กิโลเมตร จากบริเวณรอบๆเหมืองนะครับ
ค่ะ
โดยตรวจสุขภาพให้กับประชาชนในเบื้องต้นนะฮะตรวจหลายอย่างทีเดียวนะ
ใช่ค่ะ มีเอ็กซเรย์ปอดนะคะ มีตรวจสมรรถภาพการได้ยินของหู ตรวจโรคเกาต์ด้วยค่ะ แล้วก็ตรวจวัดระดับสายตาด้วย เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดี แล้วก็การมีส่วนร่วมรับผิดชอบดูแลสุขภาพของประชาชน ที่อยู่ในพื้นที่โดยรอบเหมืองแร่ในรัศมีไม่น้อยกว่า 1 กิโลเมตร เพื่อเป็นการจัดทำแผนการดูแลสุขภาพของประชาชนให้เชื่อมโยงกับข้อมูลด้านสุขภาพของสาธารณสุขตำบลโคกตูม เพื่อการดูแลสุขภาพของประชาชนเชิงป้องกันและรักษาพยาบาล โดยมีประชาชนอาศัยอยู่บริเวณรอบๆเมืองแร่เนี่ยกว่า 250 คนเลยนะคะ ค่อนข้างเยอะค่ะ เดินทางมาตรวจสุขภาพ นอกจากนี้ยังได้จัดถุงยังชีพแจกให้กับประชาชนด้วย เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระ แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนในช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ด้วยค่ะ
ก็เป็นความสัมพันธ์ใกล้ชิดนะฮะระหว่างผู้ประกอบการกับประชาชนในพื้นที่เพราะว่าบางทีเนี่ยอยู่ใกล้ๆแหล่งที่มีการทำอุตสาหกรรมแบบนี้เนี่ยมันอาจจะมีความเสี่ยงในด้านอื่นๆนะเขาก็มาตรวจสุขภาพให้นะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยนะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยละกันนะคะ พูดถึงนอกจากจะเป็นประชาชนในพื้นที่รอบๆบริเวณเมืองแร่แล้วด้วยเนี่ยปลายฝนต้นหนาวแล้วคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ
ครับ
ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ